สบายดีทุกคนเมื่อเนี้ยมากูพักบัวพักเทียมเนี่ยมันแก่หมดแล้วตอนนี้เาอยู่สูันพามาเบิ่งว่าพักบัวพักเทียมเราเป็นยังไงแล้วมืนอนี้ฝนก็ต๊กอีกแล้วก็นหนาวมันหนาวเฮงทุกคนมองพักบัวก็แก่หมดแล้วนี่พักนี้แหละมันออกหมดแล้วแล้วมันแก่หมดแล้วเ็าจะมาเก็บกาไปไหวจะหากรมาหอดแล้วก็จะมีแมาแล้วกันหนาผือหนาผ่กระจามาลกนี่อันี้ยนี่พักบัวเลยได้จะได้เต็มสองเปล่าแล้ว ประมาจจกเปล่ามุนีิหกเปล่าเบิ้งขันปลาดลายนะเช็ดแตงได้ <c oughs> อันนี้หานกบัวเลยทุกคนที่ลกอยู่งไงเอาความงามมาเช่นนี้ดูทุกคนนะโอ้โหไหวความหวัวหนุ่มเน่าพูดอยกดากได้มาเอาได้เหรอจีขายผู้อะไรแชทมาสาวผู้นั้นปลาด่ดิมันหมด <c oughs> ออไหนแต่เราเอาแต่อยู่กับส่วนนี่ในคำพูดเส้นของมือก่อนฮะใน,นทุกมือก่อนยังแค่เนี่ยบุคลิบมือกูอมันเก็บในพูดเสเป็ือบุคลิบมือเส้นขุงมือมือแล้วมือนสัน,สนอืม,อมนี่คนกคอ้โอโหงาม เน,นื้เนื้อเนีผักเทียมเลยทุกคนถ่ายอย่านกัน,น,กนโอ้ฝาดจนแล้วมืดมามืดมากเลยจุกลบแล้วเลยนะ,ละ,ละ,ละยักษหน่อยแล้วผักบัวยังแค่นี้ฝาดเองออย,ยักษ์หน่อยใครลกนำ้ำอันนี้คือผักเทียมเลยอ,อ,นนอันนี้มักแตง มักแต๊กวานโอยมักแตงสกไก่มกถั่วแก่หมดแล้วผักการ์ดแก่หมดแล้วมักถั่วนี่แก่หมดแล้วหอมปอมนี่นันส่วนผักการเดคืทางออมแก่หมดแล้วแต่อันนี้อย่างก็แก่หมดแล้วมังมักเลนม่ไงมังมักเลนความมักอยู่มาปลูกแต่มากเดียวเป็นมันออกจะสองก๊กสามก๊กสมเนเป็นหมากความมักอยู่อันนี้คือมักแครเท็ดมักเลนทุกคน แต่มันมัน,มนสุ้กแล้วกูจะไปปลูกเสียงนาตื่มโคตรมักเยอะว่ะสื่อตลาดมามากหนึ่งมาปูกออกแต่กกเดียวเดี๋ยวจะลอกพักบัวก่อนเลยทุกคนยูนห้าขเขาวแต่ว่าลกเขาสชิว่ากูกูพักบัวย้ำนี่มันแก่แล้วต้องมากูไปไว้ คอมหวนเหยือปลูกแบบไม่ได้ฮดหนามเลยทุกอย่างที่ปลูกมาเ่าต้องฮดหนามหรอกวั่ได้เอาส่้างเอาคุมันมนีน่พบกันใหม่ชิมถาวล้วกบไปบ้าย